ข้าวครัวง่ายๆสไตล์ครูจอยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำหมูตุ๋นกันนะคะ ใครที่ชอบกินหมูชอบทานหมูก็ใช้หมูนะคะ แล้วก็ใช้เป็นเนื้อวัวร่วมด้วยนะคะได้ การตุ๋นในวันนี้นะคะ เราจะเอาไปต่อยอดทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหรือหมูตุ๋นก็ได้ หรือเราจะไปปรุงนะคะ ทานเป็นกับข้าวก็ได้เช่นกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ
ส่วนผสมในการทำหมูตุ๋นของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมในเครื่องเทศกันก่อน ก็จะมีกระเทียมทุบนะคะ ใช้ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เครื่องตุ๋นยาจีนก็มีจำหน่ายทั่วไปนะคะ มีอบเชย ใบกระวาน อันนี้เป็นเครื่องเทศแห้งนะคะ เกลือป่น แล้วก็เครื่องเทศสดก็จะมีรากผักชี มีข่าแก่นะคะ ใส่ร่วมด้วย รวมถึงใบเตยเพื่อให้กลิ่นหอม ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลกรวดนะคะ แล้วก็มีหมูนะคะ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อคั่วตับนะคะ จะใช้เนื้อวัวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะมีเคล็ดลับอีกนิดนึงนะคะ เราจะทำน้ำตาลไหม้เพื่อเพิ่มความหอมและสีที่สวยให้กับหมูตุ๋นของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย ทำน้ำตาลไหม้โดยการนำน้ำตาลทรายขาวลงกระทะ ตั้งไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ ตั้งเขาไว้เฉยๆ น้ำตาลก็จะเริ่มละลายด้วยตัวเอง ไม่ต้องคนมากนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะเป็นผลึกแข็งซะก่อน ตั้งไฟไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนบ้างเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้วนะคะ เราก็จะตั้งต่อไป เห็นได้ว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วนะคะ สีก็จะเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้หมูตุ๋นเราสีสวย เทคนิคนี้นะคะ นำไปใช้ทำขาหมูพะโล้หรือไข่พะโล้ได้ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำตาลเราเริ่มสีเข้มขึ้นแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ที่จะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำตาลเราได้ที่นะคะ ดูจากคลิปวิดีโอจะเห็นว่าน้ำตาลเป็นฟอง เขาเรียกว่าฟองแตกดอกหมากนะคะ เมื่อได้สีที่พอใจแล้ว ให้เราค่อยๆเติมน้ำสะอาดลงไป ค่อยๆเติมทีละน้อยนะคะ อย่าเททีเดียว ไม่เช่นนั้นแล้วน้ำตาลจะเป็นผลึกแข็งเป็นก้อนแล้วไม่ละลาย หรือละลายยากมากเลยนะคะ ค่อยๆเติมแล้วพร้อมกับการคนไปด้วยเรื่อยๆ เราจะทำอย่างนี้ไปจนกว่าที่จะได้ปริมาณน้ำในการตุ๋นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เมื่อเราได้น้ำที่เราเคี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรานำหมูของเราลงไปเพื่อที่จะตุ๋นให้เขาติดสีนะคะ การตุ๋นแบบนี้นะคะจะทำให้หมูเราสีสวย นำไปใช้ทำไข่พะโล้และขาหมูได้เช่นเดียวกันค่ะ ตอนนี้เราตุ๋นหมูมาประมาณ สิบ นาทีจะเห็นได้ว่าหมูก็มีสีเข้มเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นให้ได้สีที่สวยกว่านี้ แล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้เราเคี่ยวหมูนะคะ ในน้ำน้ำตาลไหม้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเรียบร้อยจะเห็นได้ว่าสีของหมูเราเข้มขึ้นสวยงามแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราจะปิดไฟ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะทำการห่อเครื่องเทศกันก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องเทศไปกระจายลงในหม้อและทำให้น้ำซุปเราขุ่นนะคะ แล้วก็จะเอาเครื่องเทศแห้งทั้งหมดนะคะ ห่อผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ยกเว้นเครื่องเทศสดไม่ต้องห่อนะคะ มัดให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าใครที่มีถุงที่เป็นถุงผ้าสำหรับใส่เครื่องเทศสำเร็จ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ ผูกให้แน่น ถ้าอบเชยเขายาวจนเกินไปแล้วผ้าเราเล็ก ก็ให้เอาอบเชยนะคะ ออกมาหักก่อนนะคะ ออกมาหักตามคลิปวิดีโอที่จอยทำนะคะ แล้วก็ห่อเข้าไปให้แน่นนะ ในขณะที่เราห่อผ้านะคะ เราก็ตั้งน้ำให้เดือดของปริมาณน้ำน้ำสะอาดนะคะ ให้เดือดไว้รอ เพื่อที่เราจะได้ใส่เครื่องเทศลงไปได้ เวลาใส่เครื่องเทศให้ใส่ตอนน้ำเดือดนะคะ จะช่วยดึงกลิ่นหอมของเครื่องเทศออกมาได้อย่างดีเลย อย่าใส่ตอนน้ำยังไม่ร้อนนะคะ แล้วก็จะห่อให้แน่นเลยนะคะ มัดให้เรียบร้อยกันมันหลุดออกมาในหม้อเรานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เมื่อเราตั้งน้ำสะอาดเดือดเรียบร้อยแล้ว ให้เราใส่ห่อเครื่องเทศที่เรามัดไว้นะคะ ลงไปในหม้อตามด้วยใบเตย รากผักชี ข่าแก่ที่เราหั่นและทุบไว้ น้ำตาลกรวด เกลือป่น ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ซีอิ๊วดำหวานว่าชอบความเข้มของเนื้อตุ๋นสีขนาดไหน ตามด้วยซอสหอยนางรมหรือน้ำมันหอยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราปรุงรสลงไปนั่นแหละค่ะ เนื้อตุ๋นจะไม่ให้รสหวานมากนะคะ จากนั้นเราก็นำเนื้อคั่วตับหมูหรือเนื้อวัวที่เราตุ๋นสีเขาเรียบร้อยตั้งแต่รอบแรกนะคะ ที่เคี่ยวกับน้ำตาลไหม้ลงไปในหม้อ น้ำที่เหลืออยู่ในกระทะเทลงในหม้อให้หมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะตุ๋นไฟแรง ไฟแรงเลยนะคะ สิบห้า นาทีไม่ต้องปิดฝานะคะ ระหว่างตุ๋นช้อนฟองออกด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามของน้ำซุป ครบ สิบห้า นาที เดี๋ยวกลับมาค่ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ให้เราลดไฟลงเป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อน ตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วแต่ความเหนียวของเนื้อนะคะ ระหว่างตุ๋นช้อนฟองออกด้วยนะคะ ครบเวลาแล้วกลับมาดูกันค่ะ หมูตุ๋นของเราตุ๋นครบเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไปทั้งสิ้น สาม ชั่วโมงค่ะ เนื้อเปื่อยกำลังดี นุ่มหนึบหนับทีเดียวค่ะ จากนี้เราจะช้อนขึ้นมาพักไว้ให้เย็น เดี๋ยวเราไปสับตกแต่งในถ้วยกันค่ะ
อันนี้ก็คือเนื้อคั่วตับของหมูนะคะ ที่เราตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาพักไว้ให้อุ่นนะค่อนข้างเย็นนะคะ แล้วก็จะมาหั่นใส่ถ้วยนะคะ เห็นได้ว่าหมูเราเปื่อยนุ่มกำลังดีนะคะ แล้วก็มาหั่นนะคะเป็นชิ้นนะคะ มีดหั่นต้องคมนะคะ เวลาหั่นก็ให้เขาติดทั้งเนื้อทั้ง ทั้งผืดนะคะ มันก็จะนุ่มนะคะ ก็ไม่ต้องบางไม่ต้องบางมากนะคะ ถ้าเป็นเนื้อวัวก็อาจจะใช้เวลานานกว่านี้นะคะ ก็จะประมาณ สามสี่ ชั่วโมง เราก็จะเอาลงถ้วย นะคะ ก็ดู
ยัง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  หายังอยู่นี่พนาหายังเฮ็ดบัวบ่หายัง
แล้วก็จะตักน้ำ นะคะ น้ำตุ๋นของเราใส่ นะคะ ตกแต่งด้วยเห็ดหอมนะคะ ที่เราตุ๋นลงไป เห็ดหอมจะใส่หรือไม่ก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ วันนี้จอยใช้เครื่องตุ๋นยาจีนนะคะ มาตกแต่งเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ นะคะแล้วก็ใช้ใบกระวาน นะคะเพื่อความสวยงามและน่ารับประทานนะคะ โรยหน้าด้วยผักชี นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับ หมูตุ๋นยาจีนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ บ๊ายบาย